นี่คือบริเวณหลังมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งมีการบุกรุกพื้นที่ของกรมป่าไม้เป็นจำนวนมาก จึงทำให้ปริมาณป่าไม้ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเกิดจากการที่ชาวบ้านได้หันมาประกอบอาชีพการเกษตรเพิ่มมากขึ้น ทำให้พื้นที่ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร และการเข้ามาบุกรุกครอบครองที่ดินของนายทุนต่างถิ่น
ด้านหลังของมหาลัยพะเยา พื้นที่ที่บุกรุกก็ ส่วนใหญ่จะเป็น เขตแถวบ้านโซ ที่เราได้จับกุมชาวบ้านนะ นายทุนนี่ก็แอบแฝง นะแอบแฝงชาวบ้านแบบนี้ นะ แอบแฝงชาวบ้านใช้ชาวบ้านไปทำการบุกรุกนะนายทุนอาจจะแอบแฝง แต่ ยังสาวไม่ถึงตัวนะ
จากปัญหาการบุกรุกดังกล่าว ทางกรมป่าไม้ได้มีการจับกุมและดำเนินคดีผู้ที่เข้ามาบุกรุกในเขตป่าสงวน พบพื้นที่ล่อแหลมเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่แล้วนำพื้นที่ดังกล่าวไปปลูกข้าวโพดและยางพารา ซึ่งทางป่าไม้มีการป้องกันอย่างไรเพื่อที่ไม่ให้ชาวบ้านเข้ามาบุกรุกในพื้นที่ป่าสงวนอีก
ก็มันลาดตระเวนตลอดอะนะถ้าเผลอนิดเดียวก็บุกรุก แนวทางปฏิบัตินะสร้างมวลชนสัมพันธ์นี่นะ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการห่วงแหนมีจิตสำนึกในการ จะได้อนุรักษ์ป่า เพราะว่าป่า มันก็จะหดหายไป
ทางกรมป่าไม้ ได้มีการจัดทำป้ายเป็นเขตหวงห้าม ในพื้นที่ที่ยึดคืนจากผู้กระทำความผิด อย่างไรก็ตาม หากชาวบ้านยังบุกรุก หรือกระทำความผิด โดยการเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของกรมป่าไม้ซ้ำอีก จะถูกดำเนินคดีตามพรบ.ป่าไม้และกรมอุทยาน สำนักข่าวไฮไลท์นิวส์รายงาน